มาเลย แต่ก่อนมันยาวดูทรงแล้วผมยาวแน่เลย บอสตัวแรกยังเกือบตายเนี่ย เราต้องเล่นชั้นเชิงอะไรพวกนี้อะ เอ้า อะไรของท่าไม่ตาย ผมไม่น่าเปลี่ยนท่ามาตายเป็นท่านี้เลย เล่นยากมาก หรือไม่ก็ท่าออกที่มันออกเร็วๆน่าจะดีกว่า มาไปกิน มานี่ดิ อย่ามานี่ อ่าเซสะบัดแขนไป ไอตัวมีไม้ขยับมานี่ โอ้โห ปีศาจด้านหลังด้วย ถ้ามีแค่ปีหนึ่งปีสองโอเคอยู่นะ โอ้ย ไม้ สเต็ก เล่นไม้ทำไมเราฮึ บอกได้เว้ย ปลดอาวุธมันก่อนนี่เนี่ย เออ ปลดอาวุธมัน อย่ามา อย่ามา ทางแคบมาก ผม ผมเล่นยากมาก ทางมันแคบเกินอ่ะ ผมเล่น เล่นได้ค่อนข้างยาก โอเค อัพนี่เลยแล้วกัน อัพเลือดดีปะ ไม่ดีหรอกมั้ง ตอนนี้อัพเลือดก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เลือดเยอะแต่ของไม่มีอย่างงี้ เฮ้ยบอส ไม่รู้เราจะกดชนะบอสหรือเปล่า ถ้ากดชนะก็น่าจะเอาของขวัญนี่แหละ ถ้าเกิดนะ ถ้าไม่ชนะก็อีกเรื่องนึง เดี๋ยวปะ อย่าเข้าไปใกล้ปีสามเลยเฮ้ย เออ ปลดอาวุธมันซะ แล้วก็เก็บขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ ขึ้นมาดิ ฮึบฮึบฮึบ เชฟเพิ่มอันนี้ผมตั้งใจเล่นอยู่นะ ไม่อยากประมาทเท่าไหร่ โอ้บล็อกอยู่ โอเคลงไป ลากมาคนหนึ่งดีไหมเนี่ย โอ้โห เข้าไปเลยแล้วกันเออเข้าไปเลยก็จบ วิ่งฝ่าเข้าไป โอ้ ปีสามปีสองเห็นอยู่นะเว้ย โอเคไม่เอาบัฟแล้วถ้ามีของเอาของดีกว่า ของไม่มีครับตอนนี้ต้องการของมาก ชนะทีเถอะ โอเคมีของไหมดูดิ เออวายวายได้อยู่มา ได้อย่างงี้สิเพื่อน เออตีไป ได้อะไรก็ไม่รู้ ปลดอาวุธมันที่เออ ปลดอาวุธมัน แล้วเราเก็บขึ้นมาเพื่อ เอาดิ กดถ้าไม่ตายไม่ติดนะมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ผมพยายามกดมากเลยเมื่อกี้ เป็นมะเขืออะไรมา เออติดสักที พอตอนที่อยากให้ติดไม่ให้ติดนะมึงเนี่ย นี่ไอ้นี่มีอาวุธค่อยๆเล่น โอเคได้อยู่ได้มามามา พอไม่เห็นตัวตัวตัว ตัวหายตัวหาย โอ้ย เหลือสามอันแล้วครับพี่ แล้วไอ้นั่นไปไหนวะ มันทางแคบเกินอะ มาทีละคนจะไม่ว่าเลย โอ้โหไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่จบนี้ผมจะไม่ใช้ท่าไม่ตายเดิมละไม่ไหว กินพลังงานเยอะด้วย โอเคเดี๋ยวมาก่อน ในที่แคบด้วยนะเราเล่นยากมาก โอเค มองไม่เห็นเว้ยเฮ้ย เออดีอยู่นะที่ไม่เจอพวกตัวที่มันแบบบักบัก ไม่งั้นเราเล่นยากกว่านี้เนี่ย อืม อืม เดี๋ยวดิอีกตัวหนึ่ง โอเคได้อยู่ได้ค่อยเล่นค่อยเล่น ค่อยเล่นไป ใจเย็นๆไว้ ถีบมันซะ เออนี่มุมกล้องคนให้มันควรมาอยู่ด้านหลังเราดีว่ามุมกล้อง เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน เออ ค่อยๆเล่นค่อยเล่น ดูดิมันไม่ล็อกให้เรานะ ถ้าล็อกนี่บอกเลยว่าสบายปรือ โอเคแต่เสียดายนะป่าวะไม่ได้เก็บจริงลืมมัวแต่ดีใจอยู่ ไม่เป็นไร โอเคต่อไปไอ้นี่ โจอี้ ดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นนะ ชัดเจน มา เราจะไอ้นี่เราจะบอสไอ้บอสตัวสุดท้ายเราไม่มีของด้วยดิ เอาไงดีวะเนี่ย ตามดวงไปครับตามเวรตามกรรมไป เราประมาทไอ้ตัวแรกมาเลย เสื้อเขียวน่าเป็นปีสอง มา พร้อมไหม พร้อมนะ เอาเลยดีกว่า เพื่อนก็มีอะไรไม่เพื่อนสู้วะเพื่อนเอ้ย มาไม่รู้ทันไหมครับถ้าทันผมเอาของเนี่ย
IKZe
ต้องได้ของครับ
あら、なかなかいい男ね。
ขวา แล้วก็ขึ้น
クソが
ซ้าย แล้วก็ซ้าย โอเคเอ้ยขวาเลยลงโอ้ยเกือบไม่ทัน ขวา โอเคกดทันอยู่แต่ไม่ได้ของไม่เป็นไรแต่เราก็กดทันอยู่ เยี่ยมเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่โอเค มา โอ้โหเสียงมึงนี่มึง เสียงมึงนี่เหี้ยมาก ชัดเจนนะผมตัวนี้ โอ้ย ถ้าบีบไข่ รู้สึกเจ็บไปด้วยเลยเนี่ย ผมรู้สึกเจ็บไปด้วยเลยเมื่อกี้ <laughs> ดูมือนี่ จิตมาก ไม่เอา ออกไป ถอยดีกว่า มันน่าจะเป็นท่าจับเพราะไอ้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราวิ่งดีกว่า วิ่ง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  โอเค เราวิ่งเตะไม่ได้ เราต้องแบบบล็อกแล้วก็ไอ้นี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูทำอะไรเนี่ย แต่กูรอดอ่ะ ผมทำอะไรไม่รู้แต่เมื่อกี้ แต่ผมรอด นี่ไง เอ้ย ผมกดไอ้นี่ไม่ได้ กดหลบไม่ได้ เออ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  เออ โดนจับบ่อยมาก เอาไปสิ สะกิดหัวใจหน่อย นี่ไง ต้องเล่นอย่างเงี้ยไหมครับ บล็อก บล็อกหลบแล้วก็บล็อกเข้า โอ้โห เมื่อกี้ผมบล็อกอยู่นะ ขนาดบล็อกก็ยังโดนอยู่อีก อันนี้อะไร โอ้โห เพิ่มเลือด นึกว่าจะเพิ่มบัฟอะไรสักอย่าง ลุงนี้เอาขวดน้ำส้มมาด้วยนะ จะดี โอ้ย คอมโบจริงๆว่ะตัวนี้ อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเพราะตัวแรก หลบไปข้างหลังดิ เฮ้ย ผมพยายามหลบไปข้างหลังนะครับ วัดตายไปเนี่ย ดูทรงละ เพิ่มเลือดเลย ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าประมาทถ้าไม่ตาย เออ ผมโดนครับ ผมโดนแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ย มันดูดอยู่นะ มันดูดอยู่นะ โอ้ย อย่าดูด อย่าดูด เอาตรงนี้ เล่นตรงนี้เว้ย พื้นที่กว้างๆ เอาพื้นที่กว้างๆ โอเค หลบหลบหลบโบเขาให้ มาดิ มาสิมึงอ่ะ อือหือ ชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อย เออ ฮู้ เสียวสันหลังไปเลยนะเนี่ยตัวนี้ แต่ดีอยู่ตัวแรก แต่เราไปประมาทตัวแรกนะ เราไม่เสียของมาเยอะหรอก โหจริงๆโหเหลือตัวเดียวแล้วเหลือของอะไรเนี่ย เหลืออยู่สองอันเหลืออันเดียวอ่ะ จะพอไหมเนี่ย ต้องตามเวรตามกรรมจริงครับอันนี้ โดนไปไซคิก เข้ามา ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวครับจังหวะนี้ เข้ามาเลยลุงเอ้ย อ้าว ไม่สู้เหรอ อ่ายังไม่สู้ครับผมโอ้ยรอดตัวไป เออ รอดตัวไปนะครับถ้าสู้อีกผมว่าไม่น่ารอดครับผม เลือดก็เหลือนิดเดียว ของก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว รับโอเคครับผมตรงนี้ผมขอตัดก่อนนะครับ โอเคผมอันนี้ผมกลับมาเติมเลือดแล้วก็ไปซื้อพิซซ่ามานะครับแล้วก็ไป save นิดนึง หรือเปล่า เมื่อกี้ผมไป save หรือเปล่า ลืมเหมือนกันครับเมื่อกี้ โอเคเราก็มาแล้วเราก็ไปกันเลย เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าผม save ยัง เดี๋ยวผมขอ save ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ลืมนะเมื่อกี้ ว่าผมไปเปลี่ยนท่าไม้ตายด้วย เปลี่ยนมาเป็นท่าจับเหมือนเดิมเนี่ยท่านี้มันออกหมัดช้าเกิน ถ้าไม่โดนก็คือจบอะแต่ถ้าจับก็คือจับจับได้สองรอบเลยนะถ้าจับโดนเนี่ย ก็คือเจ็บกว่าอยู่แล้วแหละ ใช่ ถอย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  ไม่ยืนบังกันทำไมกันแล้ว มันน่าจะให้เรากลับขึ้นไปที่ห้องเรียนนะครับตรงนี้ ฟึม เบียดเบียดกันไป โอเคเรามาตรงนี้ครับมันขึ้นไป มันใกล้ๆห้องเรานะครับเออเลยมาขึ้นตรงนี้ เชฟมันข้อความมา โอเคจากเซนโกคุ ด้านไหนด้านหลัง เข้าไปเลยอย่ายึกยักทำไมเรา
ついにやるってよ。地元最強普通科と全国最強工業科のトップ対決。
おお、期待しちゃうぜこりゃ。
อ่าพวกอุตสาหกรรมวิ่งออกมาทำไมเนี่ย
神崎さんが普通科の頭とタイマン張るってさ。
おいおい、普通科の坊ちゃん命知らずだな。普通科と工業科じゃ草野球とプロ野球ぐらい差があんだろうがよ。時間っす。
เฮ้ย เก้าอี้บั๊กปะเนี่ย
聞いた。
น่าจะบั๊กแล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวล่องหน
待たせた。
มันน่าจะนั่งเก้าอี้อยู่นะครับ จินตนาการเอานะ
もしおじきが負けたら、俺ら普通科はあいつら工業科の子分になるんすよね。
バカ、兄貴が負けるわけねえだろ。
そうじゃそうじゃ、きっとそうじゃ、多分そうじゃ、できることならそうじゃ。
頼む。
普通科の坊ちゃんなんかぶっ潰してください。
อ๋อ
たかが地方予選レベルの普通科なんぞが全国レベルの工業科に勝てるわけねえってとこ教育しちゃってください。
ตัวตัวนี้เอง เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น หน้าคนน่าจะเยอะครับตรงนี้แต่ไอตัวนั้นมันบั๊ก
ざけんな工業科、誰が坊ちゃんだこれ。
โอเค เริ่มแรกเริ่มแรก
ちっとばかし喧嘩が強いからってなめてんじゃねえぜ。
しかしこんなを倒した後、踊れら一人一人にきっちり教えたら、誰が久喜島のトップか。のう。
บั๊กวะเนี่ยหรือยังไง
なあ、演説はもう済んだか。
เออ จะกดทันหรือเปล่า
ちゃっちゃと始めよう。
行くでこそ。
楽しそうだな。
当たり前じゃ。
มา ต้องกดให้ทัน หรือเปล่า กดไม่ทันแล้วก็ล่วง
踊れの覚やらを見せてみや。
เต้นอยู่ ลงลง เกือบกดผิดเกือบกดผิด ลงอีก ขวา เมื่อกี้ผมกดกดผิดแล้ว ลง โอเค ได้อยู่ ไปเด้ ใส่เสื้อหมาเลยฮะ โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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 มาก่อน มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา มันทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวเป็นอย่างนั้น เออ ร้อยมันหายไปก่อน เอาอะไรเรา เราเบ่งคืนดิ อย่างนี้ จับไม่ได้ด้วย อะไรวะ เราต่อยเต็มๆนะ คือ เฮ้ย ต่อย ต่อยแล้วมันไม่เป็นไร โอเค อ่ะดิ ต่อยไม่เป็นไรแล้วถ้าจับเราจะเป็นไรหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวก่อนครับ ที่ผมขยับมาข้างหลังนะเมื่อกี้ มันชอบเหยียบไปข้างหน้าไม่รู้เป็นหามอะไร อือหือ มันเป็นอะไร เฮ้ย เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โห แรงนะ แรงนะ โอเค เหยียบก่อน โอ้ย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 แรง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  โอเค น่าจะได้อยู่ครับ ตัวนี้ ต้องค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น พวกบอสค่อยๆเล่น โอเค อย่ามาก่อน รอให้นี่มันหมดก่อน ไปเด้ ขึ้นมา อย่างนี้มันต้องโดนจับหัว เวียงซ้าย เวียงขวา เวียงขวา เวียงซ้าย แล้วก็ทุ่มลงไป ผมว่าง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าไอ้ท่าไปตายนั่นอีก เฮ้ย ชึบ มาก่อน มาก่อน เบ่งพลัง แล้วก็จับหัว เห็นไหม ง่ายมาก เวียงซ้าย เวียงขวา เวียงขวา เวียงซ้าย แล้วก็นี่ไง จับทุ่มไปเลย แป๊บเดียวจะตายละ ง่ายกว่าเยอะ โอเค อย่ามาก่อน อย่ามาก่อน โอเค อย่ามา ไอตัวนี้ออกมาค่อนข้างช้า แต่หมัดมันหนักนะครับ ถ้าหลบได้ก็ได้ โอเค บล็อกได้ง่ายมาก ถ้าไม่ตายมึงเนี่ย เรียบร้อยอ่ะ วู้ฮู้ เอ้ย ง่ายจัง ลำบากกว่าไอ้สองตัวที่ผ่านมาอีก อาจจะเป็นเพราะพื้นที่ด้วยนะครับ พื้นที่มันแบบ มันไม่แคบอ่ะ มันโล่ง โดนไป ซ้ายตรง ร่วงไหม เอ้ย ร่วง ยัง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  ซ้ำไปเลย เฮ้ย ลุกขึ้นไม่ได้ว่ะ แต่ขาสั่นอยู่ ยังไง ยังไง
誰のわしにあるな。先生の
ง้างแล้ว ง้างแล้ว ต่อเหรอ ต่อหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ต่อว่ะ
これで
เฮ้ย โดนเข้าไปอีกหมัด ร่วงแล้ว เรียบร้อย เฟี้ยวอยู่
か、神崎、あの伝説の暴君神崎蓮が。そ、そんな。
นี่ก็เท่ากับว่าเรารวมสองหลักสูตรให้เป็นหนึ่งแล้วครับ
なんぼのもんじゃ。
หลักสูตรธรรมดากับไอหลักสูตรอุตสาหกรรม น่าจะรวมกันเป็นหนึ่งแล้ว เพราะเราเป็นคนรวมได้แล้ว ถ้าตอนนี้ริวจิไม่อยู่ ก็เท่ากับเรานี่แหละเป็นที่เขาพูดว่าไงเป็นผู้นำคนต่อไปแล้วแหละ เพราะตอนนี้ริวจิยังไม่ฟื้นนะ
確かに俺らは普通科工業科に分かれてる。
อันนี้ผมเดานะครับถ้าริวจิฟื้นผมว่าน่าจะได้สู้กับริวจิด้วย
けど吹島こここに来りゃ
ไดโกะน่าจะนี่นะครับอยากจะขอแก้มือมั้ง
いつでもダチがいてバカ騒ぎできてよ。一緒に笑って泣いて気に食わなきゃ。大人からすりゃ俺らなんてバカみてえに見えるんだろうけど。でもよ、そんなん関係ねえ。最高だよな、俺らってよ。
อาจจะนะ
そんな俺らはみ出し者の唯一の居場所、久喜島高校は今、御堂達也率いる花ヶ崎連合に狙われている。俺らが一丸となって立ち向かうしか勝ち目はねえ。俺はただこの大切な居場所を壊されたくねえんだ。
พูดดีหรือเปล่าเนี่ย ผมรอมันอยู่ว่ามันพูดจบหรือเปล่าผมจะได้กดข้ามไป
おめえらもそうだろ。
ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน บางทีตัวตัวหนังสือยาวแต่มันพูดแป๊บเดียวก็จบ
頼む、おめえらの力を貸してくれ。
อ่า
俺らの居場所、一緒に守ってくれ。頼む。
しゃあねえ、暇だから手貸してやんよ。
そうだな、面白そうだしな。
たかが花ヶ崎らへんだけで生きがってるチンピラ風情になめられてたまるか。
そうだそうだ、俺らも最高の魂見せつけてやる。これはおめえら。
อ่า โซจิ
へへ、ただいま。宇崎、お前。
เมื่อกี้มันพูดว่าอุซกินะครับอุซกิก็เป็นสกุลของมันนั่นแหละ
当たり前よ。宇崎様をなめんじゃねえぞ。
คนญี่ปุ่นเขาจะไม่เรียกชื่อจริงนะครับเขาจะเรียกนามสกุลแทน
ほれ、黄金の右腕もば。宇崎。ギャラリーに最後の一言言ってやれよ。俺らが絶対勝つ。
อ่า ปลุกพลัง
やったなアンさん。さすがはあの片桐竜次が認めた男や。
戦国のおかげだぜ。ありがとな。
すいませんでした。うちの兄貴がすいませんでした。
バカ、もういいって。別におめえの兄貴が悪いわけじゃねえから。
いえ、どんな理由があるにせよ、クソ兄貴が宇崎さんに大怪我させたのは事実ですから。この落とし前は俺がきっちり取ってみせますんで。
おいおいおい、おめえじゃどうやっても勝てねえんじゃねえの？
ひどいっすよ、テツさん。まずこういうのは気持ちが大事っす。
花ヶ崎連合の動きについては俺の知り合いに頼んで情報収集しとくさかい、安心しとってや。あれだけでかい組織やとことを起こそう思たらいくらか情報漏れんね。
ああ、頼む。大丈夫だって。
ยากเหมือนกันนะ
俺らがついてるじゃねえか。な。あ。
อ่ายิ้มไป ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาที สรัม โอเคตา อืม ปึ๊บ เอ่อ บายครับ